สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับท่านผู้ชมLarpMyGameนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Cross of Fight 2 นะครับผมวันนี้จะเป็น part สุดท้ายนะครับแบบเคลียร์ mission นะครับทั้งหมด 15 ด่านนะตอนนี้ได้ 10 แล้วนะครับผมโอเคมันเริ่มกันเลย แชมเปี้ยนนะครับก็ หลังจากที่ part ที่2ครับเราได้จัดการตัวละครไปมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะขอเปลี่ยนตัวละครสักหน่อยนะครับผม นะครับผมงั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ได้ตัวละครมาแล้วนะครับก็ชื่ออย่างเงี้ยแหละช่างมันเถอะชื่อมันสำคัญอยู่ที่สำคัญหน้าตา โอเคงั้นไปกันเลยโซนที่3 Lava Player The Magma โอเคเดี๋ยวนี้จะมีแมกมานะครับคอยมากวนเราอยู่เสมอนะครับแล้วชนะด้วยการหนีมันให้ครบ1นาทีนะครับผมเฮ้ย1นาที ขอหนีก็พอเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยช่วยซึบนี่ไงล่ะตำรวจติดตามไม่ได้แดกหรอกอ้าวมีแมกมาพุ่งเนี่ย เฮ้ยกับดักกับดักกับดักเฮ้ยชึบอุ้ยระเบิดมันฆ่าตัวเองนะด่านนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับเราแค่หนีเฉยๆ มันก็ทำอะไรตัวเองนะครับก็เป็นวิธีเอาตัวรอด วิธีผ่านด่านนี้อย่างง่ายดายนะครับ ชึบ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 เกือบไปแล้ว หลบหลบดิจิทัลเอ้ยเอ้ย โอ้ยชึบดีไปทันพอดีเลยเอ้ยเจ้า เหลือ20วินาทีโอเค เอ๊บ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 ชึบเอ้ยชึบอ่ะชึบชึบอึบอึบหนึ่งทีเอ้ยชึบปึ๊บโดดโดดชึบชึบเอ้ย10 วิ10 วิ โอ้5 4 3 2 1เฮ้ยชึบ นี่ยังไงครับชนะแล้ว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 โอเคครับ ได้มาแล้วต่อไปก็ดาด ช่างมืออ่านไม่ออกโอเค วันนี้เราจะมีเพื่อนด้วยนะครับผม โอเคต้องมาสั่งสอนเด็กเวรก่อนเวลาจะหมดนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยดีมากเยี่ยมเลยเฮ้ยด่านนี้มีทั่งด้วยเอาทั่งเอา หยิบได้ไหมหยิบได้ไหมหยิบไม่ได้ด้วย เอ้ยชาร์จง้างหมักเฮ้ยเลย40 วิ40 วิไม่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 ทำอะไรเกมบั๊ก โอ้ยตกเหวไปแล้วเหลือตัวเดียวแล้วมั้ง อ้าวทั่งเอาไปกิน เออยังมีเหลืออีกเหรอ เฮ้ยมาแล้วตัวนี้มันตัวแรก หนึ่งที เหลืออีกเหลืออีกมาแล้วอีกตัวนึง เด็กเวนเด็กเวนอยู่ที่นี่เด็กเวนเด็กเวน เด็กเวน นี่ไงครับชนะไปแล้วโอ้โห ได้ sniper rifle กับทั่งมาแล้วก็ sledgehammer นะครับ และได้ตัวละครมาด้วย Snowball อันนี้ ถ้าจะไม่ผิดมันจะยากหน่อยนะครับ ก็ สู้กันที่ขนาดโลกร้อน เราต้องมาสู้กันกลางหน้าหนาวอย่างนี้ มันต้องจัดหน่อยแล้ว ง้างหมัดเอ้าเฮ้ยมันเรียกเพื่อนมันเรียกเพื่อน มันเรียกเพื่อน เรียกเพื่อนเรียกเพื่อน <laughs> ทำอะไรวะเฮ้ยหิมะข้างล่างจะละลายด้วยครับ มันพื้นหิมะจะละลายด้วยนะครับผมง้างหมัดเตรียมหนึ่งที่อุ้ยมันเล่นของหนักมันเล่นของหนัก ของหนักของหนักอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวติด slow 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 ติด slow ติด slow หนึ่งที อุ้ยหูมันได้ <laughs> มันเป็น combo เลย combo combo นี่อะไรเจอท่าตัวแดงเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดเอาไหมดูก็ได้นะเต็มแล้วเอาไปทำไมทำไมทำไม กระโดดเนี่ยเอ้ยดาบอุ้ยหมัดได้หมัด ง้างหมัดเตรียมเลยหนึ่งมาก็โดนสิพี่ ระเบิด triple kill เฮ้ยเฮ้ยหิมะเหลือแค่นี้ น้ำแข็งเหลือแค่นี้แล้วเฮ้ยเฮ้ย assault rifle มาแล้ว ขึ้นมาดิขึ้นมาเลยขึ้นมาดิ เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดเอานี่ไปกินเอานี่ไปกินเอานี่ไปกิน เฮ้ยระเบิดระเบิดได้ระเบิดเฮ้ยจะตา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 ยเฮ้ยหนึ่งที ไม่ทัน เริ่มใหม่ เริ่มใหม่เอ้ยมานี่กันนี่กันนี่กัน เอ้ยโอ้มีไม่ซ้ายอุ้ย ข้าเพื่อนตัวเองเฉยไม่ทัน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 วิธีเกียนวิธีเกียนวิธีเกียน ดาบดาบเฮ้ยไอ้นั่นดีกว่า Stock Hammer Stock Hammer ขึ้นมาดิ Stock Hammer Stock Hammer Stock Hammer หนึ่งทีโอ้โห double kill อ้าวไอ้ไก่จะเอาเงาจะเอาเงา สามเงาโพไซดอน เฮ้ยบอลหิมะเต็มเลย คว้าหองไปแล้ว เอ้ยมนุษย์ที่แท้ทำให้หิมะละลายทำให้เราไม่มีที่ยืนในจุดนี้ เฮ้ยหนึ่งที triple kill แม่เจ้าเลือดเหลือสองเลือดเหลือสอง มือตานี้มือขึ้นตานี้มือขึ้น เฮ้ยไอชิบดาบปลา รู้สึกความสามารถทำให้อาวุธฝ่ายตรงข้ามหลุดได้นะครับอุ้ย มันใช้ไก่ครับทำให้เราหมื่นเนี่ย เอ้ยเอ้ยมึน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 กูก็ตกตายเหมือนกัน 2-2ตอนนี้ ที่ยืนเราตอนนี้ไม่มีที่จะยืนแล้วนะจุดนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบไม่ทันอุ้ย หิมะพื้นที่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  อุ้ยที่ยืนตรงนี้ไม่มีที่ยืนแล้วครับณจุดนี้ มันหยิบได้ก็หยิบไปเลยเว้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้เราจะเสียเตียตายแล้วเราจะตายแล้วเราจะตายแล้วไม่ไม่ เบื่อน้ำสุดเลย อ้าว เฮ้ยเอ้ยโอ้โห ทำไม รอบนึง ด่านนี้ก็พอกับด่าน ฟาร์มเลยนะครับเนี่ย วิธีเกียน วิธีเกียนเอาไม่โดน วิธีเกียนวิธีเกียนวิธีเกียน วิธีเกียน วิธีเกียน ผ่าน achievement เฉย เฮ้ยหนึ่งที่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 เอาจะตายเหมือนกัน มันได้หนังสติ๊กแล้วได้บอลหิมะบอลหิมะ บอลหิมะดีนะสติ๊กให้เพื่อนเองเลยแหละมันที่สุดแล้ว มันที่สุดแล้ว เฮ้ยหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว เฮ้ยแล้วก็หนึ่งที่ triple kill เบสบอลเบสบอล หนึ่งที่ปิวไป เออ เลือดเหลือสามเลือดเหลือสามมันได้เลือดเต็ม ที่ทุกอย่างที่เราทำมาเสียเปล่า ใครปลาสามเง่าใครปลาสามเง่าใครปลาสามเง่าสามเง่าเหรอสามเง่าเหรอ สามเง่า เอ้ย ขอ triple kill ไม่โดน หนึ่งทีหนึ่งที เฮ้ยหนึ่งทีไม่โดนอีกแล้วเอ้ย โอ้ยเอ้ยชนะแบบงงๆโอ้ ได้ตัวอะไรมาไม่รู้นะฮะต่อไปด่านสุดท้ายแล้ว Cowing Factory ด่านนี้รู้สึกว่าจะให้ฆ่าพวกหุ่นยนต์ก่อนเวลาจะหมดนะครับผมให้เวลาหนึ่งที หุ่นยนต์จะหนีเราด้วยดังนั้นเอาไปหนึ่งทีเลยแล้วกันนะ หนึ่งที โห rocket launcher นี่แจ่มแมวมาก เอาเราก็ตายเหมือนกัน ให้กล่องซุ่ม นี่ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าว ปลาหิมะปลาหิมะปลาหิมะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้แหละแจ่ม โดดเดี๋ยวนี้ หนีหนีทำไม ใครให้หนีใครให้หนีเอาไฟไฟเซอร์หน่อย ไฟเยอะไฟเยอะไฟเอา กล่องสุ่มโอ้จะเอาไม่ใช่กล่องสุ่มมันเป็นกล่องระเบิด โอ้แม่ เอาล็อกเอา minigun ไปหน่อยไหมน้อง minigun โอเคฆ่าได้ครับผม ในสุดณจุดนี้ แล้วก็ถึงด่านสุดท้ายนะครับผมคอสทาว อันนี้จะเป็นการสู้ กล่องปริศนามาแล้ว โอ้โหนี่หัวร้อนเลยนี่หน้าร้อนเลยหัวร้อนเลย เป็น double หัวร้อน เอ้ยปืนสลับนี่แบบโอ้ยไก่ สลับหน่อย ตายเฉย เอ้ยชิบหลบขึ้นมาได้แล้วหลบลีกดิจิทัล เอ้ยชิบ เอ้ยชิบอาร์ เดี๋ยวชิบเอ้ยชิบ เอ้ยชิบหลบมันความมืด Shadow Ball เหลือ5แล้วตอนนี้ไอ้ชีวิตเหลือ5จุดโอเค เอ้าขึ้นมา ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยมัน ระเบิดตัวเองระเบิดตัวเองระเบิดตัวเอง อยากได้บ้างอ่ะ โอเค แล้วแค่เราตัวแล้วเพื่อน เออจะ ปืนใหญ่ตัวสลับนี่มันแจ่มจริง เรื่อยเรื่อยแฮนด์ซอแฮนด์ซอแฮนด์ซอ เลือดเหลือ3ไอ้ชีวิตเหลือ3เฮ้ย Shadow Ball ขอหน่อยไม่ได้ไม่ทัน เฮ้ยหลบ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  หลบวิถีเซียนวิถีเซียน วิถีเซียน บอทเกมนี้ฉลาดมากด่านนี้ฉลาดที่สุดเลยนะครับผม เฮ้ย ยูว้าว มือสลับปืนสลับปืนสลับปืนสลับเอา โอ้ย ผมนี่หัวร้อน gaming เลย หัวร้อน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 แล้ว เอ้ยเดี๋ยวนั้นจะไปชนะใครได้เนี่ยแค่ลูกกระจอกยังชนะไม่ได้เลย โอ้ย เลือดเหลือหนึ่งก็ยังเอาเนาะ หัวร้อน gaming เออ หัวร้อน gaming ไม่ทัน เลือดเหลือหนึ่งก็ยังเอาเลือดหนึ่งก็ยังสู้เลือดเหลือหนึ่งก็ยังสู้เลือดเหลือหนึ่งก็ยังสู้ โอ้ยแพ้แล้ว มาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่เริ่มกระโดดกระโดดเลือกเทคนิคการสู้คือเราต้องขึ้นสูงก่อนนี่มันชอบไปเอาของไงวะ มันมีทางมันมีทางนี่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  นี่ เฮ้ยนี่นี่ พุ่ง หลบ หน้าไม้หน้าไม้มันทำอะไรได้วะ โอ้มันได้ดูดเลือดแล้วก็มีดาบสวินด้วยนะช็อตช็อตนี่นี่น่าจะนี้น่าจะนี้ได้ดูดเลือดแล้วเยี่ยมเยี่ยม มาดูดหน่อยมาดูดหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการใช้อันนี้ต้องเอาหลบได้หลบได้เฮ้ย Shadow Ball ระเบิดตัวเองแจมแมว หลบเป็นเท่า ระเบิดระเบิดระเบิด แต่ก็ไม่โดนเว้ย เฮ้ยขอหน่อยไม่ทันครับหรือเราไม่มีสติพอก็เถอะไม่มีหรอก หมัดเดียวมันทัชแมนเนี่ยลูกศิษย์มันเนี่ยเฮ้ยตัวแรกตัวแรกหลบทันเฮ้ยมาแล้วเบสบอล อาวุธปราบซอมบี้ตำนาน ทันเว้ยเหลือ5ไปฆ่าได้ไหมเนี่ยโอเคเราจะใช้สูตรนะครับในการพิชิตมัน รอหมดโอเคง้างหมัด ไม่ทันทันทันว่ะทันแต่มันไม่ปิวมันไม่ปิว เฮ้ยปืนสนับอุ้ยชิบอุ้ยชิบอุ้ยชั่ว อุ้ยชั่ว พิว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  เฮ้ยมันเริ่มเต็ม super speed super speed โอ้ยมันฉลาดมาก จุดนี้ณจุดนี้ มันเร็วมากทุกอย่างมันเร็วหมดเลยอะไรเนี่ยเฮ้ยระเบิดระเบิด เฮ้ย ดาบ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 เฮ้ยไม่ทันเว้ยโอ้ย โอ้โอ้ชาโดว์หนึ่งที ปืนน้ำแข็งปืนน้ำแข็งปืนน้ำแข็งเหรอปืนเอ้ย ขายแล้วชิบหายแล้วขอเลือดขอเลือด ทัน เฮ้ย ไม่ทันครับจะกดใช้สลับหน่อย เฮ้ยมัน Shadow Ball มัน Shadow เราก็ Shadow อ้าว โอ้โหปลดอาชีเมนต์เฉย โอ้ย โอ้ยเบรนนะเบรน เหลือหนึ่งยิงสู้ เอ้ย มันฉลาดมาก แพ้อีกแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้ยผมนี่หัวเราะเกมมิ่งเลยเมื่อกี้พากไม่ถูกเลย โอเคเรามาเริ่มใหม่ดีกว่าน่าจะไหน หัวเราะ หนึ่งที่หนึ่งมาแล้ว สุดเกียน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  สุดเกียนหนึ่งที่ หนึ่งที่โอเคโอเค เข้าไปเข้าไปเรียบร้อยเราเลื่อนไปลดเชื่อไปลดเลยนะครับผมโอเคเฮ้ยถึงจะ เฮ้ยโอเคสุดเกียน มาเล่น มา ผมนี่หัวร้อนเกมมิ่งแล้ว มาแล้วซิมิออโต้ซิมิออโต้ เนาะอ๋อเฮ้ยกันก็ยังหายโอ้โหทีเดียวตายเนี่ยนี่มันสุดยอดอาวุธ หน้าม้ายังดี เอ้ยหัวร้อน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 หัว หัวร้อน ไก่ มาแล้วดาบ จุดนี้นะจุดนี้นะจุดนี้นะจุดนี้ขอนี่แล้วกัน ตายคู่นี่แหละอันนี้เหลือ3-4นะครับ3-4 ชุบชุบชุบวุชุวุชุวุวุชาวุใช้ Shadow Ball Shadow Ball เฮ้ยไม่ทันแดกลูกเฮ้ยตรงนี้ไม่ระเบิดเหรอ เฮ้ยเอ้ยขอมันไม่ทันไม่ทันมันไม่ทันมันไม่ทัน มันไม่ทันนี่การทันด้วย คู่นี้สูสีมากมวยคู่นี้สูสีสูสีสูสี เอ้ยมาเนี่ยเบิร์นนะเบิร์น อุ้ย3 3 3 3 3 3เอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ทันครับตอนนี้ จุดนี้บอกเลยว่าไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เงาเงาสามเงา ตาหอก มันกัดฉลาดจริงเว้ย มาแล้วหมัดป่าเนี่ย มาสมัครเสื้อตีเนี่ย เอ้ยชุบ ระเบิดระเบิดระเบิด เหลือหนึ่งชีวิตมันหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง ขอใช้ปืนสลับน็อกกิ้ง เรียบร้อย เอ้ยจบสักทีอ้าวแล้วทำหน้างงๆแง่ชนะสี่รออะไรแล้ว โอเคเล่นผ่าน โอเคได้มาแล้วในที่สุดก็ผ่านนะครับผมโอเคก็ขอลาไปก่อนนะครับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับซีรีส์นี้ เกมหน้าเป็นเกมอะไรก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ